สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย พาร์ทคนโสดกรกฎ ความรักของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ดูสถานการณ์กันหน่อย The Moon นะคะ เจ็ดดาบ เหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งที่ตกหลุมรักนะคะ แอบรักเขา แต่กำลังจะตัดใจแล้วอะ เพราะคุณรู้สึกอึดอัดกับความรู้สึกตรงนี้มากๆ แล้วเหมือนคุณก็จะรู้หรือเซนส์อะไรบางอย่างได้ว่าคนคนนั้นน่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกไปในทิศทางเดียวกันกับเรานะคะ มันเป็นความหดหู่น้อยใจเสียใจ เมื่อไหร่ฉันจะเจอความรักที่มันแบบประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นๆบ้างนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ คุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะ Ace of Pentacles นะ โอเค ดูใครดี ดูคนใหม่ดีกว่าเนาะ คนคนนั้นก็ไหนๆเราก็จะตัดใจแล้วก็ไม่ต้องไปรับรู้เรื่องของเขาแล้วกัน โอเค คนใหม่ที่เข้ามาเขาเป็นยังไง สถานการณ์ความรัก King of Swords นะคะ Queen of Pentacles หกเหรียญ Hierophant Devil มาดีแล้ว จบที่ Devil อีกแล้วนะคะ ทำไมถึง Devil แปดดาบ อืม <coughs> ชาวธาตุลม ธาตุดิน ค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ เอ่อ มังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ เข้าวัด คือเป็นคนดูนิ่งๆ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ส่วนเรื่องของเดวิลที่ขึ้นมาเนี่ย มองว่าตัวเขาน่าจะเป็นคนที่แบบอาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างนะคะ จะบางคนอาจจะเลิกกันแล้วนะคะ แต่มีเรื่องลูก อ่ะ อย่างเงี้ย หรือนะคะ หรือเขาอะไม่ไปต่อกับคนคนนั้นแล้ว แต่คนคนนั้นก็พยายามเหมือนจะดึงดัน ดึงดัน จะเลิกก็ไม่เลิก ก็ไม่ยอมจะปล่อยเขาไปสักทีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคนเก่าของเขานะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่า อืม โอเค คนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ย เขารู้สึกยังไง เขาคิดอะไรนะคะ จริงใจไหม Ace of Pentacles เขาอยากอยากจะรู้จักคุณ เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเนี่ยเห็นไหม The World เข้ามาดีนะคะ เขามาดีแต่ติดตรง Devil ที่แบบเป็นเรื่องอดีตที่มันยัง มันยังคาราคาซัง ไม่ยอมที่จะปล่อยคนคนเนี้ย ให้มีอิสระสักทีนะคะ ชาเดเขาอยากไปต่อกับคุณนะ อยากจะรู้จักกับคุณ อยากได้โอกาสจากคุณ อยากจะได้ความรักดีๆจากคุณนะคะ เขาชอบคุณนั่นแหละ แต่จะเป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ได้มาแบบขั้นหวือหวา เป็นลักษณะแบบว่า พระเอกแบบ คนดีคนดีหน่อยดูแบบเนิบๆสุขุมสุขุมหน่อยนะคะ คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา Queen of Cups แปดดาบ The Fool คุณกล้ากล้ากลัวกลัวนะ คุณดูจะไม่กล้าเท่าไหร่ คุณขอเช็คชัวร์ก่อนว่า คนคนนี้ เชื่อใจได้นะคะ คุณจะชอบสืบก่อนนะ เพื่อความมั่นใจ เพราะคุณไม่อยากพลาดนะคะ อยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มจากการเป็นเพื่อนไปก่อน ใจคุณน่ะข้างในมันเหมือนจะยังปิดๆอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของคนที่คุณแอบชอบอะมันยังสดยังใหม่อยู่เลยนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะ Ace of Wands เขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่าไปโฟกัสที่อดีตเลยนะคะ อดีตมันจบไปแล้วนะ ความรักครั้งใหม่ก็คือตัวเขาตรงนี้นะคะ รออยู่ตรงนี้หันมามองเขาหน่อยไหม อืม ลองหันมามองเขาหน่อยไหม อะไรเงี้ย ลองให้โอกาสเขาไหม นะคะ บทสรุป King of Wands นะคะ Lovers Page of Wands Justice Magician แล้วก็ Queen of Pentacles การตัดสินใจ บอกเลยว่าคนคนนี้มีโอกาสจะเข้ามาทำให้คุณตกหลุมรักได้เลยนะคะ แต่คุณอาจจะยังแบบสองจิตสองใจนะ เพราะว่าคนที่คุณพยายามจะจัดตัดใจจากเขาอะ คุณก็ยังมีเยื่อใยอยู่ ยังมีความรู้สึกที่แบบ เกี่ยวกับคนคนนั้นอยู่บ้างนะคะ ก็อยู่ที่คุณจะเปิดใจแล้วกัน หลงรักแบบจริงๆ กลับมาได้ไหม เหตุเกิดจากความเหงา Release your ex นะคะ Let go of control issue new love โอเค ขึ้นมาเรียงได้สวยงามมากๆนะคะ เคลียร์พลังงานค่ะ เกี่ยวกับคนเก่าๆ คนรักเก่า คนที่เคยแอบชอบแล้วเราอยากจะตัดใจ ปล่อยมันไปค่ะ ปัญหาตรงนั้น แล้วโฟกัสที่รักครั้งใหม่ ที่เรียกว่า new love ดีกว่านะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและคนรักนะคะ ฝั่งคุณนะคะ สามถ้วย Nine of Swords สองถ้วยนะคะ Nine of Wands แล้วก็สามไม้เท้า อื้อหือ ดูจะหลั่นล้ามากๆเลยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณเนี่ย ดุเดือด ใช้เวลาทั้งกับเพื่อนฝูงสังคม เข้าสังคม พบปะคนเยอะแยะ นะคะ อะไรที่ เอ่อ รอหรือแบบเหมือนเหมือนต้องรออะไรบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์นะ มันเป็นการรอคอย รอคอยเวลาดีๆ รอคอย เอ่อ วันหยุดที่เราจะได้ไปใช้เวลาร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นพูดถึงเรื่องของการรอจะเจอรอคอยในเรื่องของความสัมพันธ์สองถ้วย ก็ยังคงสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ manage ในเรื่องของราวของความรักได้อย่างดีนะคะ ไม่ได้ดูจะมีปัญหาอะไรมากนะฝั่งของคุณน่ะ นะคะ อ่ะ มาดูฝั่งเขาต่อ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไง Lovers Magician Temperance Death แล้วก็สามเหรียญนะคะ โอเค โอ้โห อยู่ๆก็จะมาเปลี่ยนแปลง อยู่ๆก็มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกระทันหันเลยฝั่งเขา แรกๆก็เริ่มมาดีนะคะ Lover ใช้เวลาร่วมกันรู้สึกแบบอยากที่จะอยู่ด้วย อยากที่จะ เอ่อ กุ๊กกิ๊ก โรแมนติก ทำเซอร์ไพรส์โน่นนั่นนี่ แต่เหมือนเขาไป เจออะไรบางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างมันมี มันมีบางอย่างที่ทำให้เขา ความรู้สึกของเขามันเปลี่ยน มันพลิกไปนิดนึง จนเดทคือเกือบจะแบบตัดใจไม่ไปต่อ แต่ยังดีนะที่ยังกลับมาสานต่อได้ โดยอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างเนี่ยคอย support คอยฉุดคอยดึง ให้เขาแบบ อืม มีสติก่อน คือใจเย็นๆเหมือนเขาคิดแล้วก็ตัดสินใจไวไปนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ คิดน้อยไปนิด อ่ะ บางคนคิดน้อยไปนิดก็ไม่ดี อะไรที่คิดเยอะไปก็ไม่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ กับคุณ Knight of Pentacles Queen of Swords เขารู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่อ่ะ เขารู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่นะคะ รู้สึกว่าเราเองไม่ค่อยเต็มที่กับเขา อืม นะคะ แล้วไอ้ที่เขาคิดมากอ่ะ ไอ้ที่เขาคิดว่าเขาคิดน้อยและตัดสินใจไวตรงนั้น เพราะว่าเขาคิดมากในเรื่องของ กลัวว่าจะมีคนอื่นเข้ามา เรื่องของกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักคนใหม่ๆมาติดพันมาชอบเรา นะคะ คือความคิดของเขาน่ะเป็นเชิง Queen of Swords คือราราชาราชินีดาบนะคะ ค่อนข้างที่จะ ยึดถือในความคิดของตัวเองว่าถูกต้องที่สุดว่าฉันคิดอย่างเงี้ยมันถูกต้องแล้วหรือฉันคิดมาดีแล้วฉันเอ่อ มั่นใจนะคะในความคิดของเขาค่อนข้างมากเลย ดังนั้นอะไรบางอย่างที่เขาคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องเท่านี้เท่านี้แต่คุณทำให้เขาได้ไม่ถึง เป้าที่เขาคิดเอาไว้อะเขาก็จะคิดแล้วว่ามันมี something wrong หรือมีอะไรที่มันแปลกๆเกิดขึ้นและคิดว่าอีกสิ่งแปลกๆตรงนั้นน่ะคือเกี่ยวกับคนใหม่ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Queen of Cups นะคะ Queen of Wands Page of Wands โอ้โห หกถ้วย ไม่ว่าจะมีในเรื่องราวของใครเข้ามาก็แล้วแต่ คนที่คุณยังให้ความสำคัญเสมอก็คือคนคนนี้แหละ ตัวเขาคนนี้แหละ ยังคงเป็นหกถ้วย คือคุณก็ยังรักยังแคร์ยังอยากดูแลยังอยากเอาใจใส่ ไม่มีใครเลยที่จะมาเอาชนะคนรักของคุณได้นะคะ ต่อให้มีใครเข้ามา ห้าคน สิบคนก็เขายังเป็นที่หนึ่งเสมอ นะคะ สิ่งที่ เขาอยากบอกคุณ Ace of Pentacles Nine of Wands เขาอยากจะให้โอกาสคุณนะ แต่คุณช่วยแบบลดความลันลาลงหน่อยก็จะดี นะคะ ไม่งั้นถ้าเขาตัดสินใจรอบหน้าอาจจะตัดสินใจแบบเด็ดขาดไปเลยก็ได้ นะ อันนี้เป็นโอกาสที่ดูเหมือนกับแบบค่อนข้างจะเด็ดขาดเลยอะนะคะ โอเคต่อไปบทสรุป The Star นะคะ โอเค ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพศเดียวกันอีกนะคะ The Star โดดเด่นเลยอะนะคะ แปดเหรียญ ทุ่มเทให้เขานิดนึงนะคะ ทุ่มเททำให้เขาเห็นนิดนึงนะคะ พยายามอะไรก็ได้ นะคะ ในความสัมพันธ์ทำให้เขาเห็นนิดนึงว่าคุณยังให้ความสำคัญกับเขานะ และยังมากอยู่นะ นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณสองคนด้วย อยากเจอ ขอใจเธอได้ไหม ไปต่อไม่ไหว ภายความรัก เนื้อคู่นะคะ This could be the one Finance and Career คนนี้แหละที่ เป็นแบบอะไรที่แบบลิ้นกับฟัน เขาเรียกอะไรนะ มันเข้ากันอะ เออ มันตัดกันได้ยากนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะ อืม แต่ต่อให้ตัดกันได้ยากโอกาสอะ แล้วก็การที่แบบ ทำให้ทุกอย่างมันดี มันน่าจะดีที่สุด ไม่ใช่มองว่า เอ้ย ยังไงก็ไม่เลิกกัน ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด อย่างนั้นฉันจะทำอะไรยังไงก็ได้ ฉันจะยังไงก็ได้ ยังไงเขาก็ไม่ไป มันก็ไม่ใช่เนาะ เออ ยังไงทำทุกวันให้ความสัมพันธ์มันเฮลตี้ดีกว่านะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกด อ่า กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและคนคุยนะคะ มาดูสถานการณ์ฝั่งคุณ สามดาบนะคะ Page of Cups Queen of Wands เก้าเหรียญ แล้วก็ สี่ถ้วย ชาวธาตุน้ำธาตุไฟค่อนข้างเด่นเนาะ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สามดาบ มันเซ็ง มันน้อยใจ มันเสียใจ รู้สึกผลักอกเขาทำอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกไม่โอเค คืออะไร เรื่องของบุคคลที่สาม เรื่องของตัวเลือก ปล่อยเราก็ไม่ปล่อย สนใจเราก็ไม่ค่อยจะสนใจ คนคุยไม่ต่างอะไรจากคนโสดเลย อาจ อาจ อาจจะหนักกว่า เพราะว่าอย่างน้อยคนโสดเนี่ย ไม่ได้หมายถึงคนโสดของกรกฎนะ หมายถึงคนโสดทั่วไป เหงาแบบคนโสดกับเหงาแบบมีคนคุยมัน มัน มันเจ็บคนละแบบเลยนะคะ มันเจ็บแบบอาการค่อนข้างหนัก นะคะ เราเข้าหาเขาก็ดูเพิกเฉยไม่ค่อยสนใจในตัวเราเท่าไหร่ สถานการณ์ฝั่งเขาเป็นยังไง Emperor เขาดูนิ่งมากๆนะคะ เหมือนเขาอยากจะเป็นฝ่าย control ความสัมพันธ์ เนี่ย จะไปซ้ายจะไปขวาจะไปทางไหนเนี่ย เขาจะเป็นฝ่าย control ควบคุมทุกอย่างนะคะ ห้าเหรียญ เขาเป็นคนที่ต้องการความรักนะ แต่ไม่ค่อยจะแสดงออกหรือมีการ active อะไรเลยในความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ หกถ้วย ขอขยายความหกถ้วยก่อน สองถ้วย โอเค เขาน่าจะมีคนในใจของเขาอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นบุคคลที่สามหรืออีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนเก่าก็เป็นไปได้ นะคะ ของเขานั่นแหละ ชาวธาตุน้ำก็เด่น ธาตุลมก็เด่นนะฝั่งเขา นะคะ อืม ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเติมให้เขาแล้วเขาเอาพลังตรงนั้นไปเติมให้อีกคนหนึ่งอีกที เป็นทอดๆ อ่ะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกยังไง จะได้ไปถูกว่าจะไปทางไหน High Priestess เขายังไม่พร้อมเปิดตัว ห้าไม้เท้า สองเหรียญ เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะคุยกับเราไปเรื่อยๆ อยากคุยกับเราไปเรื่อยๆมากกว่า บางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่าเราไม่ตอบโจทย์เขาเท่าไหร่ นะคะ ยังขัดขัด ยังแบบไม่ใช่เป็นคนที่ใช่แบบ จุกๆขนาดนั้นสำหรับเขา คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงวะ โห สองถ้วย คุณรักเขานะ แต่คุณก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะให้เขารู้ทั้งหมดของความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณ แต่ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ทันแล้ว Temperance คุณพยายามจะปรับตัว ปรับหลายๆอย่างเพื่อเขา คุณอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปข้างหน้านะ อืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกอยู่ในใจ Queen of Wands Magician อืม อีกสักใบ พวกนี้เป็นพวกชอบเอาชนะ ใครที่ เอ่อ ดูจะได้รับความรักยากนิดหนึ่ง หรือต้องจีบ ต้องพยายาม ต้องให้เขาเป็นฝ่ายพยายามเนี่ย โอ้โห รับรองเลยว่าสนุกสนานนะคะ แต่อะไรที่รู้สึกว่า เฮ้ย พอเขารู้แล้วว่าเราชอบเขาขนาดไหนอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แล้วนะคะ อืม กลายเป็นว่าหมด หมดในเรื่องของแรงดึงดูดไปเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยชอบคนประมาณนั้นหรอก จริงๆ แต่ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะในชีวิตอะบทสรุปนะคะ Tower จะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ทำให้มองหน้ากันไม่ติดหรือคุยกันไม่รู้เรื่องไปอีกนะคะ Justice มันบีบบังคับให้คุณจะต้องตัดสินใจบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ แต่ถามว่าไปได้ไหมก็ยังไปไม่ได้ เรายังห่วงเขายังรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ จริงๆ ทั้งๆที่มันก็น่าจะเคลียร์อยู่ในส่วนใหญ่ๆประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำนะคะ ที่หลายๆอย่างค่อนข้างเคลียร์ได้ว่าคุณควรจะเดินไปทางไหนต่อนะคะ โอเค ก็ยังสืบจับตาดูเรื่องราวของเขา อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นเป็นใครนะคะ คำถามที่ติดอยู่ในใจ รักนะแต่ไม่แสดงออก หน่วงนะคะ Waiting Finance and Career Reconciliation เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันอีกอะ เพราะเขาหมดพลังอะจากฝั่งโน้นอะเขาก็จะมาพยายามรับพลังจากเราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ตอนนั้นแหละที่เขาจะดูเหมือนจะมาทำดีมาคุยดีกับเรานะคะ Finance Career บอกว่าเหมือนตัวคุณน่ะต้องโฟกัสไปในเรื่องงานก่อนดีกว่าความรักในช่วงนี้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกรกฎยังไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ ทำงานไปเลยลงกับงานให้เต็มที่ใส่ใจเขาสนใจเขาโฟกัสที่เขาเนี่ยให้น้อยลงให้เขาได้วิ่งตามเราบ้างนะคะ ให้เขาได้มี challenge บางอย่างให้วิ่งตามเราบ้างเนาะโอเค คลิปของชาวกรกฎก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ